ราศีธาตุลมนะคะ ราศีธาตุลมมีทั้งหมด 3 ราศีนะคะ ราศีธาตุลมได้แก่ราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุนนะคะ ราศีธาตุลมก็จะมีลักษณะคล้ายๆลมก็คือมีความคล่องแคล่วคล่องตัวในการเคลื่อนไหวนะคะ เป็นราศีที่มีความคิดความสามารถในการ ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมเข้ากับคนอื่นได้ดี มีความเฉลียวฉลาด มีความสามารถในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือกับสิ่งแวดล้อมได้ดีนะคะ ราศี ตุลเป็นราศีแม่ธาตุลมนะคะ มีดาวศุกร์เป็นดาวเกษตรครองเรือนราศีตุลนะคะ เป็นราศีแห่งความผสมกลมกลืน มีความสามารถหรือธรรมชาติที่จะปรับปรุงตนเองให้เข้ากับสิ่งอื่นได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การคบค้าสมาคมกับผู้อื่น หรือจะเป็นในเรื่องของ การเข้าหุ้นส่วน ราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่เหมาะกับ การที่จะผสมกลมกลืนหรือเข้ากับสิ่งแวดล้อมณที่นั้นได้เป็นอย่างดีนะคะ ถัดมาราศีกุมนะคะ ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีกลางธาตุลมนะคะ จะแทนด้วยเลข 8 มีดาวราหูเป็นเกษตรครองเรือนที่ราศีกุมนะคะ เป็นราศีเกี่ยวกับชาวปัญญา ชาวราศีกุมเนี่ยก็จะเข้าใจปัญหาต่างๆได้ง่ายนะคะ มีความสามารถที่จะ ปรับตัวหรือเข้าได้กับทุกสภาพสังคมกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิชาความรู้ การศึกษาหาความรู้เรื่องงานเรื่องธุรกิจ หรือมิตรสัมพันธ์ระหว่าง เพื่อนนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยก็จะมีความสามารถในด้านนี้เป็นอย่างดีนะคะ ถัดมาชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนเป็น ราศีธาตุลม เป็นปลายธาตุลมนะคะ มีดาวพุธเป็นดาว เกษตรครองเรือนราศีมิถุนธาตุลมนะคะ เป็นราศีที่ เหมาะแก่การติดต่อสื่อสารหรือ ประสานงานทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่า ประสานงานหรือเป็น PR ทำงานที่จะต้องติดต่อสื่อสารคนมากๆ หรือการเข้าสังคมนะคะ เขาจะไม่รู้สึกจะเหน็ดเหนื่อยเลย มีความสามารถในการเผชิญเหตุการณ์ กิจวัตรประจำวัน การคบหา การช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ยังหมายถึงการธุรกิจที่เกี่ยวกับการเป็นตัวแทน การเป็นนักพูด เป็น ธุรกิจเกี่ยวกับด้านการสื่อสารเนี่ย หรือเป็นนายหน้าเนี่ย ชาวราศีมิถุนเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะ